นาทีนี้คงไม่มีใครร้อนแรงไปกว่าสองหนุ่มยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีนามว่าพี่จองและคัลแลนและแถมพ่วงท้ายด้วยน้องแดนซึ่งอยู่ในวัยกำลังศึกษาใน อี พี นี้เราจะมาดูประวัติของคัลเลนกัน คัลแลนนั้นเป็นผู้ก่อตั้งช่องทูบถูกบือเฮดเบอรี่เป็นช่องยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวซึ่งในขณะนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ มีคน Subscribe แล้วกว่า สองจุดเจ็ดสอง ล้านคนช่องนี้แต่มีความพิเศษตรงที่เขาพยายามจะพูดภาษาไทยและหาโอกาสในการใช้ภาษาไทยพร้อมกับการท่องเที่ยวและหาประสบการณ์ใหม่ๆในประเทศไทยหลายคนคงสงสัยว่าเขามีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยววันนี้มาดูกัน เชื่อว่าหลายคนตอนนี้คงเป็นด้อมเป็น เอฟ ซี ของสองคนนี้ไปแล้วคัลแลนและพี่จองนั้นเขานิยมใช้ภาษาไทยในการท่องเที่ยวแม้ว่าจะมีคำศัพท์อยู่ในหัวน้อยมากใช้แบบผิดๆถูกๆแต่ก็พยายามพูดภาษาไทยแบบรัวๆและพยายามออกเสียงให้ชัดในสำเนียงแบบคนเกาหลีทำให้เป็นที่น่าเอ็นดูดูแล้วน่ารักเป็นที่จดจำของคนทำให้ยอดผู้ติดตามของช่อง YouTube ช่องนี้ก้าวกระโดดไปรวดเร็วจนทะลุสองล้านซับอย่างง่ายดาย และครั้งนี้จะพามารู้จักตัวตนของเขากันคัลแลนนั้นเป็นชาวเกาหลีโดยต้นกำเนิดแต่มีความละม้ายคล้ายคลึงคนไทยอย่างยิ่งเพราะรูปร่างหน้าตาและผิวพรรณที่ดูคมเข้มเหมือนเป็นลูกครึ่งของคนไทยกับคนเกาหลีหลายคนก็เลยสงสัยถึงที่มาที่ไปของเขา คัลแลนนั้นเกิดวันที่ เจ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ชื่อของเขาที่แท้จริงคือพักกีดึกหรือพักคีดุกปัจจุบันนี้เขาอายุ สามสิบสาม ปีเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่เป็นดีเจมาก่อน โดยรับหน้าที่ในการเป็นดีเจในผับชื่อเคบอมย่านเอกมัยทองหล่อซึ่งเปิดเพลงแนว อี ดี เอ็ม นอกจากนี้เขายังเป็นโปรดิวเซอร์เพลงอีกด้วยเขามีเพื่อนร่วมงานชื่อเคอร์บี้ซึ่งจากประวัติที่ได้ทราบดังกล่าวทำให้รับรู้ได้ว่าทางบ้านของเขาเป็นคนมีฐานะพอสมควรใน อี พี ล่าสุดนั้นคัลแลนบอกว่าคุณแม่ไม่ค่อยอยากให้รับประทานนมข้นมากเขาก็เลยฝากบอกคุณแม่ว่าใน อี พี นี้ขอยกเว้นหนึ่งครั้งขอทานนมข้นเยอะหน่อยแสดงให้เห็นว่าที่ประเทศเกาหลีนั้นที่บ้านของคัลแลนเขาเลี้ยงดูกันมาอย่างดีมีความดูแลใส่ใจเรื่องโภชนาการอาหารมาก ทำให้รูปร่างสูงใหญ่และเมื่อคลิปได้ on air ไปแล้วคุณแม่ของคัลแลนก็ยังเป็นห่วงลูกชายโดยการโทรมาให้ระวังเรื่องการรับประทานนมข้นด้วยแสดงให้เห็นถึงความรักความใส่ใจของคุณแม่ที่มีต่อคุณลูกอย่างมาก เคอร์บี้และคัลแลนนั้นได้ย้ายมาทำงานเมืองไทยในผับดังกล่าวได้หลายปีเกิดความประทับใจในประเทศไทยอย่างยิ่งจึงมีไอเดียในการท่องเที่ยวในประเทศไทยจึงเป็นที่มาของช่อง YouTube ช่องนี้แต่อยู่ในเงื่อนไขคือต้องพยายามพูดภาษาไทยให้ได้มากที่สุดในคลิปช่วงแรกๆนั้นช่วงนั้นเขาจะยังใช้ภาษาไทยไม่เก่งมาก จึงมีการพูดภาษาเกาหลีแต่มีซับไตเติลเป็นภาษาไทยช่วยซึ่งต่างกับปัจจุบันนี้ทั้งพี่จองและคะแนนใช้ภาษาไทยได้อย่างดีๆและดูน่ารักมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องสถานะของหัวใจเขาเคยมีแฟนเป็นคนไทยแต่ก็ได้เลิกลากันไปด้วยความไม่เข้าใจกันในตอนนั้นสถานะปัจจุบันจึงเป็นคนโสดสมบูรณ์บู คัลแลนเป็นคนฉลาดและสามารถพูดได้สามภาษาก็คือเกาหลีอังกฤษและภาษาไทยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาได้เริ่มทำช่อง YouTube โดยทำการเผยแพร่คลิปวิดีโอแรกชื่อว่าการเริ่มสร้าง YouTube ของโปรดิวเซอร์ค่ายเพลง อี ดี เอ็ม ชาวเกาหลีในกรุงเทพ ซึ่งนับเป็นคลิปแรกๆของช่องนี้และใช้ภาษาเกาหลีเป็นส่วนใหญ่แต่มีซับไตเติลเป็นภาษาไทยประกอบด้วยก่อนที่จะเริ่มทำคลิปท่องเที่ยวต่างจังหวัดจังหวัดแบบเที่ยวและเขาสนใจเรียนภาษาไทยเพิ่มเติมเพราะว่าชื่นชอบประเทศไทย และอยากบอกต่อสถานที่เที่ยวดีๆซึ่งในตอนนั้นยอดวิวและคนติดตามไม่ได้เยอะแบบไหนตอนนี้วิวเยอะสุดก็น่าจะหลักหมื่นเท่านั้น และคลิปเปลี่ยนชีวิตจุดพลิกผันของเขาก็มาถึงเมื่อเขาได้เจอคู่หูคนใหม่ชื่อพี่จองหรือจองศักดิ์ทั้งคู่เป็นคู่หูคู่เที่ยวที่สุดแสนจะมีเคมีที่เข้ากันได้ดีมากพี่จองนั้นเกิดเมื่อ ยี่สิบ มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ปัจจุบันเขามีอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชาวเกาหลีที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเพราะว่าหนีความหนาวเย็นจากประเทศเกาหลี เมื่อมีคู่หูที่ถูกใจจากการท่องเที่ยวปกติก็กลายเป็นมีเพื่อนร่วมทางที่สนิทสนมหยอกล้อกลมเกลียวกันทำให้คลิปดูมีสีสันมากขึ้นส่งผลให้ยอดวิวและยอด Subscribe พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยความยินดีของด้อมทั้งนี้รวมถึงยอดเงินสนับสนุนในช่องคอมเมนต์อีกด้วย ล่าสุดนี้ช่อง แฮดแบอีได้มีคลิปที่ยอดวิวสูงสุดใช้เวลาเพียง เจ็ด เดือนเท่านั้นทะลุไปถึง สิบ ล้านครั้งเป็นคลิปของทะเลและที่จองพร้อมด้วยจูดี้ไปท่องเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนื้อหาในคลิปนี้มีความยาว หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีผู้รับชมจะเพลิดเพลินไปกับการใช้ภาษาไทยแบบสไตล์คนเกาหลีและการหยอกล้อกันมุกตลกแบบเป็นธรรมชาติความใส่ใจดูแลกันระหว่างพี่น้องสองคนชาวเกาหลีพร้อมด้วยเทคนิคการใช้ชีวิตแบบคนไทยที่มีความรู้ลึกรู้จริงแบบคุณจูดี้ในตอนท้ายคลิปมีการเล่นน้ำและมีการใส่คลิปช่วงเทศกาลลอยกระทงอีกด้วยนับเป็นคลิปที ณสร้างยอดวิวสูงสุดและเป็น อี พี ที่พิเศษมากเพราะทั้งคัลแลนและที่จองไม่ได้พบเจอคุณจูดี้มานานนับเป็นพื้นที่คุณจูดี้วางแผนเซอร์ไพรส์ทั้งคันและที่จองอย่างดี ส่วนอีกคลิปหนึ่งที่ทุกคนไม่ควรพลาดคือคลิปชื่อว่าจูดี้พาเราเข้าป่าไปเผาข้าวหลามครับคลิปนี้ถ่ายทำที่จังหวัดนครปฐมเป็นคลิปที่คุณจูดี้พาคันเร่งและพี่จงบุกไปดูกรรมวิธีการทำข้าวหลามตั้งแต่เริ่มต้นแบบทุลักทุเลทำให้สองยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีได้เรียนรู้วิถีชีวิตคนไทยและ skill ความรู้พิเศษของคุณจูดี้ด้วยจนคัลแลนเอ่ยปากว่าจูดี้ไม่ใช่คนปกติเป็นคนที่มีความพิเศษสูงมาก็รอบรู้หลายเรื่องสิ่งที่น่าจดจำในคลิปนี้คือคุณจูดี้สามารถหักต้นไม้ด้วยเข่าได้สร้างความเซอร์ไพรส์ให้สองคนอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังมีคลิปที่น่าสนใจอีกมากมายพาท่องเที่ยวทั่วประเทศ ซึ่งสามารถติดตามตั้งกลุ่มได้ที่ช่อง Headberry ใน YouTube ได้เลย เพื่อเป็นกำลังใจให้คณะผู้จัดทำ ฝากรบกวนท่านกดถูกใจกดแชร์ และกดติดตามด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ